พูดถึงอาการปวดเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เราพูดถึงภาษาอังกฤษอีกหนึ่งคำนะฮะ นั่นก็คือคำว่า ache A C H E ache นั่นเองครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าวันนี้คุณมีอาการปวดนะครับ ปวดเนื้อปวดตัวนะครับ ฝรั่งจะบอกคุณว่า I have aches and pains คุณฟังเป็นฝรั่งมันมีไข่กับปากกาเหรอเธอ ไม่ใช่ ache and pain นะฮะ aches and pains ก็คืออะไรครับ aches ก็คือความปวด pain ก็คือความเจ็บอะไรเงี้ยนะครับ อาการปวด ache อันนี้นะครับ อย่าลืมครับ ch บางคำเป็นชอช้าง บางคำเป็นคอควาย จะรู้ได้ไงว่าคำไหนออกเสียงเชหรือเคก็ให้ฝรั่งออกเสียงแล้วก็พูดตามสิครับ เรื่องอาการปวด ache นะครับ มีเยอะมากครับ เราเริ่มต้นจากหัวไหม I have a headache นั่นเองครับ I have a headache ปวดหัวครับ ปวดหัวมาก I have a big headache ปวดหัวข้างเดียว migraine ถูกต้องครับ I have a migraine ต่อไปนะครับ ache อันดับที่สองครับ ก็คืออะไรครับ ปวดหูไง ปวดหูอ๋อไม่ใช่ครับนั่นคันหูนะฮะ ปวดหูเนี่ยนะครับ ก็คืออะไร I have an earache นั่นเองครับ I have an earache อย่างเช่นอาจจะไปว่ายน้ำดำน้ำลึกๆ ขึ้นเครื่องบินไปสูงๆ หรืออาจจะแค่ปวดหูเฉยๆ I have an earache earache เห็นไหมครับ earache เขาจะเชื่อมนะครับ earache ต่อไปนะครับ ที่เราจะใช้บ่อยครับ ก็คืออะไรครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเริ่มแก่แล้วนะหลานหลาน I have a backache นั่นเองครับ I have a backache หรือบางคนจะเรียกว่า back pain ก็เคยเจอนะครับ back pain คือปวดหลัง แต่ I have a backache ก็คืออะไรครับ ปวดหลังนั่นเองครับ ถ้าคุณปวดฟันเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องไปหาหมอฟัน You have to see the dentist นะครับผม หาหมอคือ see the doctor หาหมอฟันก็คือ see the dentist นั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ if you see the dentist because you have a toothache นั่นเองครับ toothache นั่นเองครับ โอเค tooth นะฮะ ไม่ใช่ toothache toothache นะครับ toothache นั่นเองครับ และส่วนมากแล้วนะครับ คุณนั้นจะเป็นอาการปวดฟัน you have a toothache because you have a cavity นั่นเองครับ a cavity ไปดูที่หลอดยาสีฟันหรือกล่องยาสีฟันหลายยี่ห้อนะครับเขาจะมีเขียนว่า prevents cavities ป้องกันฟันผุนั่นเองครับ I have a cavity ฉันมีฟันผุอยู่นั่นเองครับ เวลาฟันผุคุณก็ต้องทำแล้วไหมครับ You have to get a filling. You have to get a filling. Now filling ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าความรู้สึกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวฝรั่งถามคุณหรือหมอฟันฝรั่งถามคุณว่า how many fillings do you have? คุณตอบเลยครับ Oh, I have many feelings. Sometimes I'm happy, sometimes I'm sad, sometimes I'm angry. ไม่ใช่นะครับ Fillings มาจากคำว่า fill ที่แปลว่าเติม filling คือเติมเข้าไปในฟัน อย่างเช่นครับ ผมฟันแข็งแรงครับ อันนี้พูดจริงนะฮะ I have no fillings. ผมยังไม่เคยอุดฟันมาก่อนในชีวิตครับ Yes นะฮะ ถ้าคุณปวดท้อง I have a stomach ache นั่นเองครับ I have a stomach ache ไม่ใช่ stomach s นะครับ stomach x นะครับ stomach สตอออกเสียงไว้คล้ายกับคำว่าสมัครนะฮะ อย่างเช่นสมัครงานใส่ตอเต่าเข้าไปเป็น stomach นะฮะ หรือตำตำหนักนะครับ I have a stomach ache นะครับ ปวดท้องมาก I have a big stomach ache ครับ ต่อไปครับคุณผู้หญิงครับ ปวดอะไรได้ครับ ปวดประจำเดือนไงล่ะฮะ แน่นอนเลยนะฮะ เวลาคุณเนี่ยนะครับผมปวดประจำเดือนเนี่ยนะครับผมคุณจะบอกฝรั่งว่ายังไงครับ บางคนครับเราจะพูดยังไงครับ ลาป่วยกับนายฝรั่ง boss uh, sorry I cannot go to work today ฝรั่งถาม why not โอ้ยตายแล้วเออเออฉันเป็นเมน ฉันมีเมน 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 I have men หืมภาษาอังกฤษจะแปลอะไรครับ ฉันมีผู้ชายหลายคนนะฮะแล้วไปบอกว่าปวดท้องเมน I have men stomach ache ปวดท้องเพราะโดนผู้ชายไปหลายคน บัดสีบัดเถลิงนะครับ ถ้าพูดอย่างนั้นเนี่ยนะฮะเขาเรียกอะไรครับคำว่า men มันมาจากไหนนะครับ มันมาจากคำว่า menstruation มันเป็นศัพท์ทางการของคำว่านะครับประจำเดือนครับ menstruation เนี่ยนะครับ แต่เหมือนเดิมครับบ้านเราก็ชอบไปจิ้นตัดเองฮะเหลือแต่ men ก็นั่นนะครับก็ไปกันใหญ่เนี่ยนะครับ menstruation แต่ภาษาทั่วไปเนี่ยนะครับผมภาษาภาษาอังกฤษทั่วไปเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่า period นั่นเองครับ ถูกต้องแล้วครับ เหมือนละคร period แล้วพวกนั้นนะครับผม เพราะ period แปลว่าช่วงเวลานั่นเองนะครับ ดังนั้นครับคุณผู้หญิงครับ ถ้าคุณเป็นเมนเนี่ยนะครับ I have my period หรือ I have a period ก็ได้นั่นเองนะครับ I have my period หรือว่า I have a period นั่นเองครับถ้าปวดประจำเดือนเนี่ยนะครับ เขาจะเรียกว่า period pain I have period pain ปวดประจำเดือนนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับสาวๆครับ แล้วคุณผู้หญิงครับ จะไปซื้อผ้าอนามัยก็ไปบอกฝรั่งนะครับ I have to buy Kotex do you have Kotex ไม่ได้นะมันยี่ห้อนะฮะ เขาเรียกว่า sanitary napkins นั่นเองครับ sanitary napkins พูดถึงความปวดท้องของผู้หญิงไปแล้ว เราพูดถึงความปวดท้องหรือการปวดท้องของพี่น้องชาวไทยทั่วไปดีกว่าไหมครับ เพราะแน่นอนครับเราเราปวดท้องอ้อ ท้องเสีย I have diarrhea I have diarrhea หรือ I have big diarrhea today นั่นนะครับ I have diarrhea ก็คือท้องเสียมากๆนั่นเองครับ diarrhea ไม่ใช่ diary นะครับนั่นมันสมุดจดบันทึก diary อันนี้ต้อง diarrhea นะครับผม อาหารเป็นพิษครับ I have food poisoning ครับผม ส่วนมากแล้วเวลาเรามีอาการ food poisoning อาหารเป็นพิษมักจะออกจาก สอง รูทวารครับ ก็คือข้างล่าง diarrhea กับข้างบน I have to อันนี้ต้องนะไม่ใช่ I have แปลว่ามีนะ I have to vomit V O M I T หรือจะเป็นแบบ idiom ไหมฮะ สำนวนเขาเรียกอะไรครับ throw up อ่ะ งงเลยฮะ throw แปลว่าโยน up แปลว่าขึ้น วันนี้ครับ อาหารอยู่ในท้อง และอยู่ดีมันจะโยนขึ้นมาครับ เฮ้เฮ้ เฮ้อ เฮ้อเฮ้อแบะออกมาครับ throw up นั่นเองฮะ I have to vomit I have to throw up แต่ถ้าเป็นสแลงวัยรุ่นเหมือนในหนังฝรั่งครับ puke กับ barf นั่นเองครับอ่า puke กับ barf นะครับ อีกหนึ่งอาการของการปวดท้องนะครับ stomach ache ก็คืออะไรครับ อาจจะเป็นโรคกระเพาะอย่างเช่นผมเป็นคนที่ไม่ทานอาหาร เป็นเวลาบางครั้งเวลาทำงานหนักๆเนี่ยนะครับ I have an ulcer นั่นเองครับ ulcer ulcer ก็คืออาการเนี่ยนะครับผมเป็นโรคกระเพาะนะครับในท้องนั่นเองครับ คุณอาจจะแพ้อาหารก็ได้นะครับ อย่างเช่นบางคนเนี่ยนะฮะแพ้อาหารทะเลเนี่ยนะครับ ไปบอกฝรั่งว่าฉันแพ้อาหารทะเล I lost the seafood เออโทษนะครับ อันนั้นมันแพ้กีฬาหรือแพ้เกมนะฮะ แล้วไปบอก I lost the seafood ฝรั่งจะฟังว่าฉันทำอาหารทะเลหาย เขาเรียกอะไรครับ I am allergic to นั่นเองครับ I am allergic to seafood นั่นเองครับ เพราะคำว่า allergic to มาจากคำว่า allergy นะครับ allergy ก็คืออาการแพ้นั่นเองครับ อย่างเช่นครับ I have an allergy I have an allergy ก็จะแปลว่าฉันมีอาการแพ้ so I am allergic to seafood นะฮะ ก็จะแปลว่าแพ้อาหารทะเลนั่นเองครับ ผู้หญิงคนหนึ่งเคยมาบอกผมนะครับ ผมถามว่าหนูจ๊ะแพ้อาหารอะไรบ้างไหมจ๊ะ แพ้ค่ะ แพ้อะไรจ๊ะ แพ้กุ้งตัวเล็กๆอืมแสดงว่าอะไรครับ กุ้งตัวเล็ก กินแต่กุ้งใหญ่ค่ะ ขอบคุณมากครับ มีคนนึงครับไปนะฮะไปหาหมอครับ หมอก็ถามว่าเออไม่ทราบว่าคุณแพ้ยาอะไรบ้างไหมครับ แพ้ค่ะ ยาอะไรครับ ยาฆ่าแมลงค่ะเออโทษนะฮะเราไม่ให้กินนะครับ ยาฆ่าแมลง เอายาที่คุณกินสิครับ อะไรอย่างนี้ I'm allergic to นั่นเองนะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของเลือดกันบ้างดีกว่าไหมเลือดครับ เพราะเลือดนั้นก็ไม่เข้าใครออกใครนะฮะ blood blood ก็คือเลือดครับ blood เลือดไหลก็ต้องออกเสียง bleed ต้องออกเสียงตัว L นะครับ bleed เพราะ bleed ก็คือเลือดไหลก็ก่อให้เกิด blood ก็คือเลือด แต่บางคนนะครับไปออกเสียง breed ใส่ตัว R ก็จะกลายเป็นอะไรครับ แปลว่าผสมพันธุ์เนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่าเลือดไหล I am bleeding ฉันเลือดไหล แต่ไปบอกฝรั่ง I am breeding แปลว่าฉันผสมพันธุ์หรือเพาะพันธุ์อยู่อะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับ blood คือเลือด I am bleeding ก็คือเลือดไหล เวลาคุณนั้นมีแผลเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นภาษาง่ายๆ I have a cut I have a cut ก็คืออะไรครับ มีแผลครับผม I have a cut I have a cut on my foot มีแผลที่เท้า I have a cut on my finger มีแผลที่นิ้วมือ หรือบางครั้งเนี่ยนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบเล่นกอล์ฟเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีแผลพุพองอยู่ที่มือเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ได้เล่นนานๆ I have a blister นะครับ I have a blister on my hand นั่นเองครับ เมื่อกี้พูดถึงเลือดเนี่ยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่เริ่มจะมีอายุนิดนึงนะครับ I have high blood pressure high blood pressure ก็คืออะไรครับ มีอาการนะครับเขาเรียกความดันสูงนั่นเองครับ และบางคนก็จะมีอาการต่อไปคือ I have diabetes diabetes ก็คืออะไรครับ เบาหวานฮะ ส่วนเรื่องของกินยาเนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่า take นะฮะ ไม่ใช่ eat นะครับ เราเรียกว่ากินแต่ฝรั่งเรียกว่า take ยาก็จะออกเสียงว่า medicine ไม่ใช่ medicine นะครับ medicine หรือฝรั่งบางคนก็เคยได้ยินนะครับ medicine ก็เคยได้ยินมาแล้วเนี่ยนะครับ medicine นั่นเองครับ take your medicine ยาจะมีอะไรบ้างครับ ถ้าเป็นยาน้ำอย่างเช่นยาแก้ไอเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าอะไรฮะ cough syrup นะฮะ เพราะ cough คืออาการไอสอนไปแล้ว syrup ก็คือน้ำเชื่อมนะครับ เวลาเรากินยาแก้ไอเนี่ยนะครับ เราจะกินเป็นช้อนนะครับ take one tablespoon ช้อนโต๊ะ one teaspoon ช้อนชา ถ้าเป็นยาเม็ดเนี่ยนะครับ เราจะเรียกยาเม็ดทุกชนิดนะครับว่า pills นั่นเองครับ take your pills P I L L S ซึ่ง pills ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะถูกแตกออกมาเป็น สอง อย่างหลักๆก็คือ หนึ่ง capsule เป็นหลอดๆ ใช่ไหม กับ tablet ก็คือจะเป็นกลมๆ แบนๆเนี่ยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ยาเนี่ยนะครับที่ชาวโลกกินกันมากที่สุดนะครับก็คือยาแก้ไข้แก้ปวดลดไข้อะไรพวกนี้นะครับผม ไม่ใช่ไทลินอลนะ อย่าลืมนะครับ ฝรั่งเนี่ยนะครับผมเขาจะเรียกว่า painkillers นั่นเองครับ take painkillers ก็คือกินยาแก้ปวดนั่นเองครับ ก่อนอาหาร before meals หลังอาหาร after meals นั่นเองครับ ผมก็ขออวยพรนะครับ ให้ชีวิตของคุณนั้นดำเนินไปด้วยดีเนี่ยนะครับ ไม่บาดเจ็บนะฮะ ไม่ป่วยไม่ไข้เนี่ยนะครับ และก็แน่นอนครับ I hope you are healthy and wealthy every year for the rest of your life.